นี่ครับวิธี ตอกลูกยางลงไปนะครับให้ใส่บล็อกนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ หกหุ่นนะครับ ตอกลงไปกดลงไป ถ้าเราใส่ไขควงตอกเนี่ยตัวเนี้ยจะฉีกครับมันไม่ลงบา มันลงยากเลยครับให้เราท่าจระบีอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนลูกยางตัวนี้นะฮะ อ่า เนี่ยในบ่อเนี่ยท่าจระบีนะครับ ทาเลยกันสนิม อ่าย่ำลูกยางขาด ใส่ไปครับ กด ลงมา อ่านี่ฮะ เรียบร้อย ส่วนตัวนี้ครับ ที่มันหลวมเนี่ยนะฮะมีหู ให้เข้าไปหายังหัดตรงนี้ครับแต่ผมเนี่ยใส่อ่า นี่ครับเคเบิลไทยครับ รัดเลยครับ ตัวนี้กดลงไปเลยครับ นี่ฮะ กดลงไปไว้ เอากระรัดให้แน่น ดึงให้แน่น จะใส่ลวดรัดก็ได้ครับ ดึงให้แน่นอืม อ่าอ่าให้มันแน่นนะครับตัวนี้ อ่าโอเคครับเป็นการเทสติ้งครับผมเราประกอบขึ้นได้เลยครับ